ร้อยสิบห้าบาท
ถือ กดถ่ายแล้วถืออย่างเดียว
เซตนี้ร้อยสิบห้าบาทจ้ะพี่จ๋า
อืมสวยนะสวยนะ
ตะกี้ต้นๆน่ะไม่ยอมพ่อ
วนใหม่ปะล่ะ วนได้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้สวย ก็สวยอ่ะสวย ว้าว ว้าว
เอาแล้วเราจะไปตรงไหน
นี่เรามาออกขององค์อ่างนี่ไม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
ขณะนี้เราเดินทางมาถึงวัดไร่ขิงแล้วนะครับ อันนี้เป็นวันศุกร์นะศุกร์ที่สิบเอ็ด เราก็ไปทำธุระกันเอาแมวไปหาหมออะไรเสร็จแล้ว ก็ ลอง ขี่รถเล่นๆกันมานะยี่สิบกว่าโลอ่ะ ไม่เกินชั่วโมงแล้วก็จะมาถึงวัดไร่ขิงเขามีงานประจำปีเดี๋ยวไปชมกันครับ
ก็เป็นการเผยแพร่ เราใช้ร่วมกับรัฐบาล ก่อสร้างชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนที่มีคุณธรรม
โอ้ของเล่นเพียบเลยเด็กๆมานี่สวรรค์เลย โห ซูชิเพียบเลย แม่ไม่ดูซูชิก่อนนะ โอ้โหเพียบเลย อย่างเยอะเอารถมา เอาอ่ะ อลังการมากร้านค้าเพียบเลยนะก็จะตรงไปที่วิหารนะเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน คนเพียบเลยนี่ เรามานี่ สี่โมงสิบห้าเองนะ คนแน่นแล้วอ่ะ โอ้โหของโปรดพ่อแล้วเลย แต่ละร้านก็ติดเป็นแบนเนอร์ใหญ่อย่างนี้เลยนะเออ เออเขาขึ้นชื่อว่างานวัดไร่ขิงเนี่ยเป็นงานวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะก็มีอีกองค์พระปฐมเจดีย์นะ ที่นครปฐม ก็ดูกันเองแล้วกันนะครับ โห
เราก็ไปทำบุญ
แต่ละร้านนี่ก็ดังๆนั่นเลย
อุโบสถ
ออกครัวคุณต๋อยออกอะไรเงี้ย
จะอยู่ฝั่งซ้ายพระอุโบสถวัดลังไกรอยู่ฝั่ง
โอ้โห ไม่ไม่ไม่มาไม่รู้นะเนี่ยทิพย์นะ
ใช่
เอียด
อุโบสถวัดลังไกร
ถามว่าเก้าสิบ
วันหยุดยาวมีป่ะพี่เจีย
จะได้ประสบพบความสำเร็จในทุกประการนี้อย่างนี้ ให้เป็นสิริมงคล งานสมโภชพระบรมธาตุเจดีย์ยังมีต่อหน้า เวสสันดรชาดกสามธรรมะ ตอนนี้มาจะไปทำบุญติดกันเทศแล้วไปได้เลยนะ
โอ้ยลงแล้วงามจริงๆเลย
ที่เติมน้ำมันดวงประทีป
หมื่นเจ็ดหมื่นห้า
ทำบุญลงศพ
หมื่นหนึ่ง
ไปติดกันเทศได้ มีเทศการเทศมหาชาติ ต่อเนื่องในวันพุธนี้
หลงรัก
ส่วนวัตถุมงคลรุ่นพิเศษหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ดอกไม้ธูปเทียนก็ตามกำลังศรัทธานะครับมาถึงก็ไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงพระ
จำหน่ายพระบูชาด้านหลังตะวันออก
พี่น้องห้าพระองค์นะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะ
แต่ท่านมาทางออกตรงทางบนโลงศพ
บรรยากาศ โอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆโอ้สุดยอดเลยเพิ่งมาครั้งแรกนะในชีวิตเลยเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
ตรงนั้นจำหน่าย วัตถุมงคลรุ่นพิเศษ มีอยู่สามจุดที่เท่านั้นแหละ
นี่ยังไม่มืดนะนี่เพิ่งสี่โมงเย็นนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
เราก็ถวายสังฆทานนะชุดละหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวเรากล่าวคำถวายหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะครับ
วันที่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้น น้องๆก็ดีพี่ๆก็ดี ถือว่าเรางานทำบุญเนี่ยต่อดวงว่าพระองค์
นี่เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงภายในพระอุโบสถนะครับ องค์ท่านงดงามมากนะ ประชาชนก็เข้ามากราบไหว้กันเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ดูแลชื่นใจ เรามานั่งอยู่เบื้องหน้าท่านนี่งดงามจริงๆนะ องค์ท่านศักดิ์สิทธิ์มากว่าวัดไร่ขิงนะครับพระพี่น้อง ห้าพระองค์ หลวงพ่อโสธรวัดบ้านแหลมวัดไร่ขิงวัดเขาละเขาพระพุทธิราชพระพุทธหลวง หลวงพ่อโสธรวัดบ้านแหลมวัดไร่ขิงวัดเขาละเขา หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะครับพระห้าพระองค์ นี่เป็นพระเจดีย์นะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน วันนี้มีเวลานะ บรรยากาศโดยรอบวันนี้เราก็ชิวๆนะไม่มีแดดด้วย โอ้โหแล้วก็ไม่มีฝนด้วยโอ้อากาศเย็นสบาย มีที่นั่งให้ประชาชนได้นั่งพักพิงกินคงกินอาหารกัน โอ้ อ่ามีรูปปั้นให้เด็กเล่นนะ ซูเปอร์ฮีโร่ นะครับ นี่เป็นด้านในของพระเจดีย์นะ งดงามเลย สมัยที่ท่านยังอยู่นะ มีการจัดงานศพของท่านพระราชทานเพลิงศพ น่าจะเป็น ท่านเจ้าอาวาสหรือ พัดยศ มีเวทีด้วยนะครับลำไยมาป่ะลำไย เมื่อกี้ที่เราเข้าไปกราบนะท่านคือพระอุปาลีคุณูปรมปมาจารย์นะ เจ้าอดีตเจ้าวาดบ้านไร่ขิงนะโอ้
ยอดรักสลักใจจิ๋ว
นี่ไงล้อต๊อกไปแล้วแม่บอกยังไม่ไป
ไปโอ้ยไปนานแล้ว
มีล้อต๊อกจิ๋วพิจิตรคือใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ยอดรักนะอันนี้ใครนะอันนี้ใครไม่ใคร
ทูลทองใจ
ทูลทองใจอ๋อที่พ่อชอบ ก้านสุวรรณอาก้านแก้วสุพรรณสายันสัญญาก็เป็นศิลปินดังในอดีต
แม่พึ่ง
อ่านี่แม่พึ่งไม่มีมีหุ่น นะครับจิ๋วพิจิตร อ๋อ อ๋อ โซนนี้เป็นของใช้นะ ของใช้ เสื้อผ้า อะไรอ่ะนี่อะไร
เสื้อผ้า
เฮ้ยเกงในนี่ไง ห้องน้ำห้องท่าที่นี่ใครมานี่สะดวกสบายนะเป็นชักโครกอย่างดีเลยสะอาดด้วยพื้นหินอ่อน วัดที่นี่พัฒนามาตั้งนานแล้วนะก่อนหน้านี้ยังไม่มีงานนะเรามาก็สะอาดสะอ้านเข้าห้องน้ำนี่สะดวกเลย นะเมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมาล้างนงล้างหน้าร้อนมาก แม่ทิพย์ก็ไม่ยอมเข้าก็เลยให้ไปล้างหน้า
เอาไปไหนครับแมวด้านล่างเลยจ้า แอบซ้ายแอบซ้าย
มันดังไอ้เจ้าที่มันดังอะแพ
พ่อสดยา พี่เอาแค่นี้ค่ะ พี่เอาแค่นี้
ของกินเยอะมากเอาจริงนะแล้วก็น่ากินกันด้วยสุดยอด
น้ำผึ้งไง
โอ้โหของกินอร่อยเพียบ แก้วละยี่สิบห้าบาทโกโก้ปั่น เนี่ยเนี่ยคราวที่แล้วเราไปงานพระสมุทรเจดีย์ซื้อที่พระสมุทรเจดีย์ เราก็เดินทางมาถึงบ้านทุ่มสี่สิบห้า จัดของข้าวหวานมาตามสมควร ฝากเด็กๆ เดี๋ยวเราก็รอดูฟุตบอล คิงคัพต่อเลย แข่งสองทุ่มไทยเจอฟิลิปปินส์นะ เอาละทริปไปท่องเที่ยววัดก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ